สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะ สิ่งที่รอคอยมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย แนมทางอยู่ตั้งโดนเขาสิมาถึกอยู่บ่เนาะเบอร์โทรก็บ่ได้ให้เข้าไป ล่าสุดนะท่านมีรถคันนี้มานะ เป็นรถของร้านโป่งสวรรค์ทุกท่านย่างเดเดมาแล้วครับผมสวัสดีครับ เอา
ครับผม
เอ่อมองใดโฮมที่สุดเนาะป้าจารย์ป้าจารย์มักอยู่ไสมองมอไซค์นี่บ่หรือว่าไหน นี่แล้วโฮมนี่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 มองนี่มันโฮมสุดนี่ ครับอ่าเอาเอาเทหน้าออกซะเนาะเออเออนี่เป็นรถช่างทำเตานะท่านเออข่าวดีทุกท่านมีของชิ้นใหญ่มาส่งนะฮะเออมีของชิ้นใหญ่มาส่งให้ลงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าคืออะไรนะครับชำระเงินเรียบร้อยนะท่าน จากเฮียช้างนะท่านเฮียช้างคือเจ้าของอู่รถนะเจ้าของอู่รถนะท่านอู่ซ่อมรถนะขนาดใหญ่อยู่ในพุละกทมพุละพี่น้องเอ้ยนะครับเออลืมถามเฮียช้างเนาะว่าท่านเปิดร้านที่ไหนบ้างเนาะจะได้เผื่อมีคนที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยากจะซ่อมรถเนาะจะได้ไปที่สาขาของของเฮียท่านได้เนาะนี่นะท่านเอานี่นะท่านมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเอาม้าหินอ่อนทุกท่าน จากเฮียช้างนะอ่าม้าหินอ่อนจากเฮียช้าง เพิ่นเอาอันพัดอันผ้าห่มมามาห้องกันกระแทกกันหยังนะพี่น้องเอ้ยเออนี่ม้าหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าลายอะไร สวยแค่ไหน นี่นะท่านเอาไว้อยู่นี้ นี่มันตัดออกบ่ได้บ่เหรออันนี้ฮะได้อยู่บ่เอาออกได้อยู่บ่
ผมดึงนะครับมันถึงบอกกิน
โอ้โหอัดโทเอาออกบ่ได้ตัวเอามักจกก่อนนะขุดออกซะก่อนนะมันสิออกอยู่บ่มันคือเกะกะแท้น้อยเดียวเอาหากไม้เอาออกซะก่อนโอ้โอ้ เออเออเอาบัดนี้คักแล้วบัดนี้ เจ้าก็รับแล้วเนาะ เออเอาไว้นั่นเอาไว้นั่นก่อนเอาไว้นั่นเอาไว้นั่นไม่ต้องเอามาเอาไว้นั่นไว้ทางใดเอาไว้ทางนี้บ่ฮะ
เดี๋ยวผมปรับดินขึ้นหน่อยก่อนครับ
เออ
ตั้งไปแล้วมัน
โอ้มีคนโทรหามาดาม นี่เพิ่นปรับดินปรับหยังให้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย พร้อมใช้งาน เออแจ๋วอีกต้นนึงเอาไว้ใส่ฮะมันเป็นแนวนี้บ่เอามาแบบแบบนี้บ่
แม่นครับ
หรือว่าอีกอีกขาหนึ่งเอาไว้พี่บ่
มันมีสองสองขานะครับมันจะเป็นตัวนั่งข้างๆมาชุดเดียวครับ
อ๋อ อืม
อันนี้เจ๊เพิ่นบอกรายละเอียด
อันอันอันนี้ตัวตัวเทิงแม่นบ่นี่
อันนี้ฐานครับ
อ๋อ
ไอตัวตัววางแผ่นกลางมันแหละครับตัวนี้
เออเฮาสิบ่ขยับมาพี่บ่
หรือหรือสิเอาจากไว้ข้างนอกบ่เอาข้างนอกๆเลยบ่
เอาเงียบเงียบมาพี่จังน้อยนะเออตัวนี้ตัวนี้โอเคแล้วนี่มาวางนี่เนาะตัวนึง
เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไว้คุณ
เออย่านมันย่านมันแดดนะ ค่อยว่าเด้
ได้ได้ได้
เออเอา เออนี่ละผมว่านะ
อันนี้เจ๊เพิ่นบอกรายละเอียดพี่แล้วเนาะ
ครับผม โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้ว เออแจ๋ว อยู่มามันสิแดดจังน้อยอยู่นะ อ่า
ฟังฟังเสียงนะ ฟังฟังเสียงกันเลย
เออแจ๋ว อืม นี่ท่าน อ่าทีนี้จะเอาอันนี้ลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งวิธีการเอาลง วิธีการเอาลงเพิ่นจะเอาผ้ารองเอาไว้โอ้ดีคือกันเว้ย โอ้นี่เป็นสูตร สูตรลับได้พี่น้องเอ้ย เออโอ้วิธีการยกก็คือมี มีผ้ามีอะไรรองเอาไว้เพื่อกันรถถลอกไหมพี่น้องเอ้ย ทำกันแล้วบ่ฮะ เออเอ้ยสวย คัก แจ๋ว อืม นี่ลาย ไม้ไม้แดง ทุกท่าน เออสวย อ่าสิได้มีมองนั่งแล้วบัดนี้ได้
โอ้งามมาทีนี้เนาะ
ไว้บ่ธรรมดาแล้ว เออ คักเนาะ อืมอันนี้ขาพี่น้องเอ้ย คุณพี่ขา อันนี้คุณพี่ขา อืมอันนี้จะเป็นขานะท่านโอ้บัดนี้ผู้ใดมา ผู้ใดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็สิได้นั่งได้พี่น้องเอ้ย อ่า
เลยไม่
ม้าหินอ่อนนะท่านตัวแรกของสำนักสงฆ์นะจากเฮียช้างนะพี่น้องเอ้ย เฮียช้างเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถนะอยู่ในพุละกรุงเทพกรุงไทยพุละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสอบถามรายละเอียดเฮียช้างอีกทีหนึ่งว่าตั้งอยู่ตรงไหนเนาะอู่ซ่อมรถ นะอยู่ไส เผื่อมี เอฟ ซี นะที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยากจะไปซ่อมรถอยากจะไป ใช้บริการนะทุกท่าน เออเอา นี่นะทุกท่าน อ่าโอ้อยู่ตรงเครือไม้นี่คักเลยบัดนี้เนาะ แจ่มเลยนะห่มไม้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ห่มไม้มดมือมดเว้นบัดนี้ เออ เออ คักพี่น้องเอ้ย แจ๋ว เนี่ยบอกอีกบ่ เฮ้ยยกให้ ตูดขามันอีกบ่ หรือว่าพอดีแล้วอยู่นี่มันบ่เงื่องบ่ บ่ดอกเนาะ โอ้ โอ้ได้อยู่ดอก มันหนัก เออ
สาม
ตัวนี้ขามันอันนี้เนาะมันสูงเนาะฝั่งนี้เนาะ
ห้าลงแบบ
อ่าตัวขักขนาดพี่น้องเอ้ยสวย อ่า ได้การ โอ้นั่งกินข้าวสบายเลยเดี๋ยวบัดนี้ ให้ทีมช่างมานั่งกินข้าวอยู่นี่เด้อทีมช่างนะ เอออยู่นี่แต่ว่าผู้ใดผู้ใดเข้ามาตรงนี้นี่บกก้มนี่ อันหัวโนแท้แหละ เออ โอ้คักพี่น้องเอ้ย เจียวเลยได้บัดนี้ได้ อืม อืมเจียวเจียว ได้มองนั่งคักแล้วเฮาบัดนี้ เส้นกำลังปรับระดับนะท่าน อืม โอ้สวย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  อันนี้เฮียช้างเป็นคนเลือกนะลายเองนะท่านเมื่อเช้าผมไปถ่ายให้ดูเนาะ อ่าเฮียช้างก็เลือกลายนี้นะท่าน อ่า เป็นลายไม้แดง สีแดง สวยงามเนาะ โอ้คัก
นั่งเลย
เอ้ยเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ด
เออนี่งับงับ
เออ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆมันกำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> เออแจ๋ว เอ้ยวันนี้ นั่งกินข้าวสบายพี่น้องเอ้ย ญาติโยมมาผู้ใดบ่อันอยากมานั่งอยู่นี่ก็นั่งบัดนี้ สบายว่าย่านแต่ตะหนูมานอนอยู่นี่แล้วบัดนี้ นอนกลางเว้นเนาะ แท้ๆอ่า คักอยู่ใด เอา เขาก็เดินทางกลับนะท่าน เรียบร้อยนะท่านมาหินอ่อน อ่ะมา เรามากล่าวคำอวยพรให้กับ เฮียช้างเนาะ นะครับ ทุกท่าน ขออนุญาตนะ อวยพรให้กับเฮียช้างซะก่อน อ่ะก็ กราบขอบพระคุณเฮียช้างเนาะนะครับ ท่าน เป็นเจ้าของอู่รถนะอยู่ที่กรุงเทพพุละพี่น้องเอ้ย ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะที่ นะท่านประสงค์เนาะอยากจะ ช่วยเหลือนะครับนะวัดที่ อันธุรกันดารแบบนี้แหละทุกท่านนะก็ขอให้ท่านนะ ธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองเนาะนะครับการงานยังไงก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆนะทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้มีลูกค้าเยอะๆเนาะ นะกราบอนุโมทนาสาธุขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาม้าหินอ่อน นะทีนี้ทีมงานนะครับทำเตาเผาศพก็มากินข้าวอยู่นี่ได้บัดนี้สบายผู้ใดมากก็นั่ง อยู่นี่ละพักผ่อนอยู่ในห้องไม้พอดีคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเออฮะ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ